ศรัทธาแห่งบรรพชน สร้างกระแสทานบุญ ก่อกำเนิดเมืองลำพะกัปปะนคร เฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งความสุข สลุงหลวงกลองใหญ่ปีใหม่เมืองนครลำปาง 2567 7-13 เมษายน 2567